บางทีเพื่อนๆนะครับ การที่จะแซงเนี่ยส่วนใหญ่ที่ยังแซงไม่ได้นะครับ ก็เป็นเพราะว่า เพื่อนๆนะครับ ยังไม่คุ้นชินกับการเติมคันเร่งไงล่ะครับอ่านะครับ นะครับ การแซงรถนะครับ การวิ่งตาม ทางหลักเราไม่ได้วิ่งแช่ขวาทำถูกต้องเลยครับนะครับ ส่วนการแซงนะครับ เรามาวิ่งเลนซ้ายนะครับ เราจะแซงรถใหญ่แซงยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องดูกระจกมองข้างฝั่งขวาก่อนนะครับ ว่ามีรถมาไหมนะครับถ้าไม่มีรถมาปุ๊บเราก็ รอที่จะแซงนะครับ โดยการนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาทิ้งไว้นะครับปุ๊บนะครับ แล้วก็ดูกระจกมองข้างครับนะครับ ดูกระจกมองข้างว่ามีรถมาไหมอ่าไม่มีรถมานะ เติมคันเร่งครับ เหยียบคันเร่งไปเลยครับนะครับ กั้นใจเหยียบคันเร่งเลยนะนะครับ เหยียบคันเร่งไปครับปั๊บนะครับ เหยียบคันเร่งไปครับ อ่า จากที่เราเคยวิ่งนะครับ หกสิบ เจ็ดสิบนี่ครับ เราก็มาลองวิ่ง แปดสิบ ดูครับอ่านะครับ ไม่เป็นไรครับ ลองวิ่ง แปดสิบ ดูครับ พอวิ่ง แปดสิบ เสร็จนะครับ เราก็ลอง กั้นใจนะครับ เติมกดคันเร่งลองอีกนิดนึงครับ ให้มันไปประมาณ เก้าสิบ นะครับอ่าลองกั้นใจดูสิเหยียบคันเร่งไปปุ๊บอ่าแปดสิบ เก้าสิบ แล้วโอ้โห ถึง เก้าสิบ แล้วนะครับอ่านะครับ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม แล้วโอเคเลยนะครับ ตอนนี้ไหลลงเนินนะครับ <coughs> ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ อ่ายังไม่คุ้นกับความเร็วนี้นะครับ ก็ยกเท้าออกจากคันเร่งนะนะครับ ยกเท้าออกจากคันเร่งแล้วปล่อยไหลนะครับ ปล่อยไหลไปนะครับ พอ มันลงมาในระนาบอ่าลงมาในระนาบไม่ไม่ ไม่ชันแล้วนะครับเราก็ค่อยๆเติมคันเร่งไปครับนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เราดูกระจกมองหลังนะครับอุ้ยมีรถจี้มาท้ายมานะครับ เราก็มองกระจกข้างซ้ายครับ เห็นหน้ารถเต็มคันนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับอ่านะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บกลับมาอยู่ที่เลนกลางของเราเอ้ยกลับมาอยู่ที่เลนซ้ายของเรานะครับอ่าอันนี้มือใหม่นะครับ เวลาแซง นะครับ ก็จะผมก็จะบอกมือใหม่นะครับ ว่าเวลาแซงทำด้วยความ อ่า ต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับ ดูดีๆครับนะครับ เวลาเราแซงเนี่ยนะครับ เราต้องมั่นใจว่าด้านหลังไม่มีรถมานะครับ แล้วก็พอเราออกไปเลนสองปุ๊บนะครับเลนสามปุ๊บนะครับพอวิ่งแซงขึ้นไปนะครับ พอเราแซงขึ้นไปปุ๊บนะครับเราก็ดูกระจกมองข้างครับนะครับ ถ้าเราเห็นหน้ารถเต็มคันปุ๊บอ่าเราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้ามาอยู่ในเลนได้เลยนะอ่านะครับ ทีนี้นะครับ บางทีเพื่อนๆนะครับ การที่จะแซงเนี่ยส่วนใหญ่ที่ยังแซงไม่ได้นะครับ ก็เป็นเพราะว่า เพื่อนๆนะครับ ยังไม่คุ้นชินกับการเติมคันเร่งไงล่ะครับอ่านะครับ อย่างนี้ครับ เวลาเพื่อนๆนะครับ วิ่งนะครับวิ่งด้วยความเร็วธรรมดานะครับอ่าถนนโล่งๆอย่างนี้เลยนะ เราก็ขับด้วยความเร็ว เจ็ดสิบ แปดสิบ อย่างเงี้ยไปของเราเรื่อยๆนะครับ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ ลองเพิ่มความเร็วดูครับนะครับ ลองลองอยู่เฉยๆนี่แหละนะอยู่อยู่ในเลนเรานี่แหละนะครับ สมมติว่าครับ ด้านหน้านี้นะ ไม่มีรถเลยนะโล่งๆเลยนะครับอ่าตอนนี้เราวิ่งอยู่ประมาณแปดสิบนะครับเราก็ลองเติมคันเร่งดูครับเติมคันเร่งดูครับให้มันไปถึงอ่าเก้าสิบ เก้าสิบห้านะลองเติมครับกั้นใจเติมครับกั้นใจเหยียบคันเร่งเพิ่มครับนะครับเราจะได้ยินเสียงรถคลางขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะนะครับอ่าดูดีๆครับ ให้มันเร่งไปครับให้มันเร่งไปครับเติมคันเร่งไปครับเติมคันเร่งไปนะครับเหยียบคันเร่งไปครับ ด้านหน้าก็จะโล่งๆนะนะครับไม่ต้องห่วงครับเราก็ดูด้านหน้าเรื่อยๆนะครับตาค่อยๆเหลือบมอง ความเร็วนะนะครับก็วิ่งตรงไปวิ่งตรงไปนะครับอ่าได้เก้าสิบห้าแล้วนะครับ เราก็ค้างไว้ครับ ค้างไว้เพื่อให้เราชินกับความเร็วนะครับค้างไว้เลยนะครับค้างไว้อ่า ครับ โอ้ยใจจะวิวแล้วพี่ตั้มเอ้ยวิ่งแช่นานไม่ได้หรอกแค่นี้ก็หัวใจจะวายนะครับก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆทำใหม่ครับนะครับเราค่อยๆทำใหม่นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับฝึกฝึกฝนนะครับเพื่อให้เรานะครับมีทักษะในการเติมคันเร่งไงล่ะครับอ่าเมื่อเรามีทักษะในการเติมคันเร่งเราคุ้นชินกับการเติมคันเร่งนะครับเราก็จะแซงได้นะอ่านะครับ เมื่อเราอ่าลองสักหนึ่งครั้งแล้วนะครับเราเริ่มรู้จังหวะแล้วว่าเอ๊ะเราเติมคันเร่งไปเนี่ยประมาณนี้นะได้นะครับทีนี้เรามาลองดูครับด้านหน้านะครับมีรถสิบล้อนะครับ อ่ารถสิบล้อเขาแซงอีกทีหนึ่งนะนะครับ นี่เราเรามองกระจกมองขวาครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับ อ่า เติมคันเร่งมาครับนะครับเติมคันเร่งมานะครับ ด้านหน้าเข้าช้านะครับเราก็ชะลอครับ ชะลอนะครับตามไปก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งแซงซ้ายนะถ้ารถรถใหญ่เราวิ่งเลนเลนขวาเนี่ยเราอย่าเพิ่งแซงซ้ายครับ ทำไมเลยครับทำไมพี่ตั้มไม่แซงซ้ายล่ะนะครับเพราะว่าถ้าเราแซงซ้ายปุ๊บนะครับจะมีรถหลังนะนะครับนี่มีรถหลังเนี่ยวิ่งมาครับนะครับ มีรถหลังวิ่งมาปุ๊บนี่เห็นไหมครับ เราเป็นมือใหม่นะเราไปตัดหน้าเขาเข้ามาด้วยความเร็วเดี๋ยวเขาจะชนท้ายเอานะนะครับเราวิ่งตามคัน หน้าช้าๆไปก่อนนะครับ ลองให้รถใหญ่นะครับเขาเข้าเลนซ้ายนะครับเราค่อยๆตามไปนะนะครับตอนนี้เราก็ตามไปก่อนครับตามรถคันใหญ่ไปก่อนนะครับ อีกอย่างนึงนะครับเราสันนิษฐานว่าถ้ารถใหญ่เขาวิ่งขวานี้อย่างนี้นะครับช้าๆนะครับเขาไม่เข้าซ้ายนะนั่นหมายความว่าเขาอาจจะยูเทิร์นก็ได้นะ อ่าเราก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับอ่าทีนี้นะครับถ้าเราพิจารณาว่าเขาอาจจะยูเทิร์นด้านหน้าเขาไม่ยอมเข้าซ้ายเลยเราก็ต้องแซงซ้ายนะครับวิธีการแซงซ้ายนะครับ ผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับมองกระจกมองหลังก่อนนะครับมองกระจกมองหลังเรียบร้อยปุ๊บนะครับแล้วก็มองกระจกฝั่งซ้ายนะครับ ว่ามีรถมาไหมอ่าอ่าไม่มีรถมาครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับค่อยๆโผล่ไปนะค่อยๆโผล่ไปครับค่อยๆโผล่ไปปุ๊บอ่าค่อยๆโผล่ไปครับพอโผล่มาปุ๊บอ่าอยู่กลางเลนเราเห็นแล้วเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าเรามีรถข้างหน้าอะไรบ้างยังไงนะครับเราก็ขับเติมไปครับค่อยๆเติมคันเร่งไปครับตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่ราวๆหกสิบเจ็ดสิบนะนะครับนี่เราเราแซงขึ้นมาแล้วนะนะครับแซงขึ้นมาแล้วนะครับแซงขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าพี่ตั้มครับแซงแล้วเรากลับไปอยู่เลนขวาเลยไหมไม่ครับเราวิ่งเลนซ้ายของเราไปนี่แหละครับ อ่าเรามือใหม่นะนะครับเราวิ่งเลนซ้ายไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ พี่ใหญ่เขาเข้าเลนซ้ายแล้วนะครับ นะครับ เข้าเลนซ้ายเรียบร้อยแล้วนะนะครับเราก็วิ่งเลนซ้ายของเราไปเรื่อยๆนะครับ มือใหม่ที่กลัวการแซงก็เพราะว่า นะครับเขายังไม่คุ้นชินกับการเติมคันเร่งนะครับ เพื่อนๆผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับลองฝึกดูนะครับเวลาวิ่งออกต่างจังหวัดเนี่ยนะครับถ้ารถโล่งๆก็ลองหัดเติมคันเร่งให้เพิ่มความเร็วดูนะครับ เราก็จับอาการรถได้ว่าเมื่อเราเติมคันเร่งแล้วนะครับรถเป็นยังไงบ้างนะครับเราคุมรถอยู่ไหมเราเพิ่มความเร็วขึ้นไปจากที่เคยวิ่ง เจ็ดสิบ แปดสิบ ลองไปวิ่งเก้าสิบนะครับเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยดูครับเราก็จับอาการนะครับถ้าเราเริ่มวิวๆเราก็ผ่อนคันเร่งครับไม่เป็นไรครับแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับลอง test ดูครับลอง test แล้วเราเมื่อเราชินนะครับเมื่อเราชินเราก็จะทำให้เรานะครับสามารถแซงรถ ได้นะอ่าจังหวะนี้นะครับด้านหน้ามีรถใหญ่นะ เนี่ยเราก็ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสอะไรเพื่อนๆก็ขับตามไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าเมื่อสักพักอ่าแต่ว่าเมื่อ เมื่อขับรถตามไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับรถคันใหญ่เขาขับช้านะครับเราขับเร็วกว่าเขาหน่อยนึงเนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าไปใกล้เขาแล้วนะครับเริ่มเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้นะครับทีนี้นะครับเวลาเราจะแซงนะครับ อุ้ยมันต้องถึงเวลาแซงแล้วอ่ะทำยังไงดีล่ะตามคลิปที่พี่ตั้มบอกได้ ว่ามันต้องมองกระจกมองข้างฝั่งขวาก่อน อ่ามีรถมาครับยกคันเร่งครับ มีรถมาเรายกคันเร่งนะเราอยู่ใกล้แล้วนะครับอ่าเราจะแซงมองกระจกมองขวาอีกทีสิอ่ามีรถคันสีดำวิ่งตามมา ไว้ก่อนนะครับเราก็ชะลอรถก่อนครับอ่าเราก็ขับตามไปก่อนนะครับขับตามไปปุ๊บอ่าไม่เป็นไรค่อยเอาปลอดภัยไว้ก่อนแล้วค่อยแซงนะเราจะแซงอ่ะเดี๋ยวจะแซงที่ดูอีกทีสิอ่ามีรถมาข้างด้านหลังอ่าไม่เป็นไรให้เข้าไปก่อนเราชะลอก่อนครับขับตามพี่ใหญ่ไปเรื่อยๆครับ อ่านะครับ โอโอเคถ้างั้น เราจะแซงแล้วแล้วมองอีกทีหนึ่งสิอ่าด้านหลังด้านหลังมีรถมาไกลๆนะนะครับแต่ว่า เขาก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ เราก็อย่าเพิ่งออกนะรอจังหวะครับอ่ารอจังหวะนะรอจังหวะ รอจังหวะก่อนครับขับตามพี่ใหญ่ไปก่อนนะครับเอาด้านหน้าพี่ใหญ่เขาแซงอีกคันนึงไปแล้วนะครับคราวนี้เราดูครับดูอีกทีหนึ่งสิ อ่าดูอีกทีเพื่อความรอบคอบอ่าไม่มีรถมานะปึ๊บเราเปิดไฟ เราเปิดไฟเลี้ยวขวานะปึ๊บอ่าเปิดไฟเลี้ยวขวาปึ๊บนะครับ แล้วก็เติมคันเร่งครับจังหวะนี้แหละครับเติมคันเร่งครับเมื่อเราเนี่ยที่ผมบอกว่าให้เราชินกับการเติมคันเร่งนี่ครับเราเติมคันเร่งนะนะครับเติมคันเร่งไปปึ๊บนะครับให้ความเร็วเพิ่มขึ้นครับนี่แหละครับเติมคันเร่งไปเติมคันเร่งไปครับอ่าความ ร้อยเก้าสิบแล้วนะครับ อ่าไปเก้าสิบแล้วนะครับไม่ใช่ร้อยนะไม่ใช่ร้อยนะครับเก้าสิบกว่าแล้วเอาเติมคันเร่งไป เติมคันเร่งไปครับอ่าเติมไปเรื่อยๆครับนะครับเติมเติมขึ้นไปเติมขึ้นไปนะครับทีนี้นะครับเราจะแซงรถพี่ใหญ่แล้วนะนะครับเราก็มองกระจกฝั่งซ้ายครับนะครับ มองเห็นหน้ารถเต็มคันเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับอ่านะครับกลับเข้ามาอยู่ในเลนของเรานะครับอ่าเห็นไหมครับง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆลองฝึกดูนะนะครับการแซงนะครับสำคัญอยู่ที่การมองกระจกมองข้างแล้วก็การเติมคันเร่งนะครับแล้วก็การคุมพวงมาลัยนะนะครับฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะนะครับเวลาเพื่อนๆขับรถออกต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นด้านหน้าเฮ้ยด้านหน้ามันโล่งนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับลองฝึกดูครับว่าเราเติมคันเร่งให้เราชินกับความเร็ว สมมติว่าตอนนี้เราจะแซงนะสมมติว่าเราจะแซงเราก็เหยียบคันเร่งเติมครับเพิ่มความเร็วครับอ่าตอนนี้นะครับวิ่งอยู่สามเอ้ยเก้าสิบนะเราก็เติมคันเร่งไปครับ เติมคันเร่งไปนะครับให้โอ้เก้าสิบเจ็ดแล้วนะเก้าสิบแปดแล้ว ทั้งทั้งชีวิตไม่เคยถึงร้อยเลยไม่เคยถึงร้อยเลยอ่ะลองดูสิปึ๊บอ่าถึงร้อยยังโอ้ถึงร้อยแล้วโอ้โหสุดยอดเลย นะครับเขาฝึกชินฝึกให้ชินครับนะครับฝึกให้ชินค้างไว้ครับอ่าค้างไว้ครับค้างไว้ค้างไว้นะค้างไว้ค้างไว้โอ้โห ทั้งชีวิตวิ่งมาเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงวันนี้วันแรกที่พี่ตั้มสอนบอกให้หัดแซงโอ้โหวิ่งร้อยกว่านะโอ้ยหัวใจจะวายนะครับก็ก็ก็ต้องฝึกนะครับอดทนนะครับ พยายาม รักษาความเร็วไว้ให้เราชินนะเมื่อเราชินกับความเร็วหนึ่งร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะอ่า อย่างจังหวะนี้ครับนะครับด้านหน้ามีรถ นะครับมีรถพี่ใหญ่นะเรามองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับมีรถมาไหมอ่าไม่มีครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับอ่าเปิดไฟเลี้ยวขวาปุ๊บนะครับเราก็แซงขึ้นไปครับเติมคันเร่งแซงขึ้นไปนะครับมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเห็นหน้ารถเต็มคันยังอ่าเห็นแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับกลับเข้ามาอยู่ในเลนครับปุ๊บอ่า เออที่พี่ตั้มสอนได้ผลนี่หว่านะครับ เรา วิ่งขึ้นไปนะครับ เราต้องเติมคันเร่งตอนแซงนี่เองนะครับถ้าเราเติมช้าหน่อยมันก็จะแซงได้ช้าแต่ถ้าเราเติมเร็วหน่อยมันก็แซงได้เร็วนะครับเมื่อเราแซงได้เร็วเนี่ย นะครับคันหลังเขาก็ไม่มาจี้เรานะครับเพราะว่าเขาก็รู้แล้วว่าเราจะเข้าซ้ายเข้าขวานะครับเพราะว่าเราเปิดไฟเลี้ยวนะอ่านะครับทีนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชินกับการเติมคันเร่งแล้วนะครับเรื่องแซงก็จะง่ายขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูจังหวะด้านหน้านะครับมีรถเทรลเลอร์ขนรถนะเรามองกระจกมองขวาครับนะครับ ไม่มีรถมาเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับเติมคันเร่งครับนะครับนี่ครับเติมคันเร่งปุ๊บนะครับเติมคันเร่งไปเติมคันเร่งไปนะครับเติมคันเร่งไปครับโอ้แซงแล้วนะครับ มองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเห็นหน้ารถเต็มคันเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ปุ๊บนะครับกลับเข้ามาอยู่ในเลนนะครับอ่าเห็นไหมครับง่ายๆเลยนะครับ เราก็คุมพวงมาลัยดีๆครับคุมคันเร่งดีๆนะครับเรื่องการแซงก็เป็นเรื่องง่ายเลยทีนี้นะครับทีนี้เราก็ ไม่ต้องห่วงแล้วสำหรับมือใหม่นะเวลาแซงนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับไว้เป็นแนวทางนะครับในการแซงนะเวลาจะแซงก็ดูดีๆครับ จังหวะนี้ครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ด้านหลังไม่มีรถมานะครับเมื่อเข้ามาอยู่ในเลนปิดไฟเลี้ยวครับมานะครับเติมคันเร่งไปครับเติมคันเร่งไปครับเติมไปเลยครับเติมไปเลยครับนี่ครับเติมคันเร่งไปครับเติมไปเลยครับเติมไปเลย เติมคันเร่งไปครับ เติมไปเรื่อยๆเลยครับเติมไปเติมไปนะครับจนกว่าเราจะแซงได้นะครับด้านหน้านะครับ มีรถพี่ใหญ่นะครับสองคันเลยมั้งนะอ่าใช่ครับ รถพี่ใหญ่สองคันเลยนะครับเติมคันเร่งไปครับนะครับเติมคันเร่งไปครับ อ่าตอนนี้ร้อยกว่าแล้วนะ ร้อยกว่าแล้วนะครับอ๋อเมื่อกี้เราวิ่งมาร้อยกว่าเราชินแล้วนะครับทีนี้นะครับมองกระจกด้านข้างฝั่งซ้ายครับอ่าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับเห็นหน้ารถสำคัญแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับปึ๊บกลับเข้ามาอยู่ในเลน อ่าเห็นไหมครับเวลาเพื่อนๆวิ่งออกต่างจังหวัดเพื่อนๆจะแซงรถสิบล้อแซงรถใหญ่นะครับง่ายๆเลยใช่ไหมครับทีนี้เพื่อนๆก็ลองนำไปฝึกดูนะครับ ปัจจัยต่างๆที่ผมแนะนำมานะครับเพื่อนๆสามารถลองนำไปปฏิบัติตามได้นะนะครับไม่ว่าจะเป็นการมองกระจกมองข้างนะครับ อ่ามองกระจกมองข้างนะครับอ่า มองกระจกมองหลังนะครับอ่ามองกระจกมองหลังเสร็จนะครับก็การเติมคันเร่งนะครับเติมคันเร่งเสร็จแล้วก็การคุมพวงมาลัยนะครับฟังดูอาจจะเยอะนะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะโอ้พี่ตั้มมัน step มันเยอะจัง มันเยอะจังเลยจำไม่ไหวอ่ะ เพื่อนๆครับ จดใส่กระดาษดูครับแล้วก็ไปทั้งนั่งท่องดูนะครับพอท่องได้แล้วจำได้แล้วก็ลองมาฝึกดูครับแต่อันดับแรกผมอยากให้เพื่อนๆนะครับเมื่อ ขับรถนะครับ อยากให้ลองเติมคันเร่งดูครับนะครับเพื่อเพื่อนๆหัดเติมคันเร่งได้นะครับการแซงก็จะง่ายแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการแซงการหมุนพวงมาลัยนะครับการดูกระจกมองข้างเนี่ย มันก็จะง่ายมากขึ้นนะครับถ้าเราหัดเติมคันเร่งเป็นนะครับทีนี้การแซงก็จะง่ายเลยนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะในการหัดแซงสำหรับมือใหม่นะในการหัดแซงนะครับ อ่านะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะนะครับในการหัดแซงนะครับผมก็มีวิธีมาแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆมือใหม่นะนะครับโดยที่เพื่อนๆนะครับไม่ต้องกลัวนะนะครับเริ่ม step แรกเลยนะครับเราต้อง ฝึกการเติมคันเร่งนั่นเองครับนะครับเมื่อเราเติมคันเร่งจนชินนะครับเราเหยียบคันเร่งจนชินนะครับ จังหวะการเหยียบคันเร่งต่อไปนะครับการกะคันเร่งการเติมคันเร่งก็จะง่ายมากขึ้นนะครับเมื่อเราเติมคันเร่งเป็นนะครับกะการเหยียบคันเร่งเป็นนะครับ ต่อไป step ต่อไปนะครับก็คือการดูกระจกมองข้างครับนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับดูกระจกมองข้างนะครับหัดดูนะครับขับรถไปนะครับมองขวาปุ๊บอ่าดูกระจกมองข้างนะครับ ดูกระจกมองข้างมองหลังไอ้ดูกระจกมองหลังปุ๊บอ่านะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายอ่าหัดจนชินครับเมื่อเรามองนะครับเวลามองก็มองเข้าไปในกระจกนะมองเข้าไปในกระจกเลยนะครับแล้วก็ดูภาพด้านหลังนะนะครับดูให้ชินนะครับใช้เวลาดูประมาณหนึ่งวิสองวินะครับแล้วก็หันกลับมาที่อ่า ด้านหน้านะเพราะว่าอ่าเมนหลักเลยนะครับคือกระจกด้านหน้านะครับคือคือด้านหน้าเรานะนะครับส่วนการแซงเนี่ยก็คือไว้มองเมื่อตอนที่เราจะแซงนะนะครับเมื่อเราจะเมื่อตอนที่เราจะแซงตอนที่เราจะเลี้ยวนะครับก็ เวลาเราจะแซงเราจะเลี้ยวเนี่ยนะครับเราก็ต้องมองกระจกมองข้างแต่เราไม่ได้มองตลอดเวลานะครับเรามองกระจกด้านหน้านะครับมองไปข้างหน้ามากกว่านะครับ เวลาขับรถนะครับอ่าเมื่อเราเติมคันเร่งเสร็จแล้วนะครับมองกระจกเสร็จแล้วนะครับต่อไป ก็เป็นการ ดูว่า รถที่วิ่งตามมาแซงได้ไหมนะครับ เป็นการดูนะครับ อย่างถ้าเราขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ดูว่ารถที่วิ่งมาตามหลังนะครับ จังหวะนี้ครับ สมมติว่าเราขึ้นจะแซง เราจะขึ้นแซงเนี่ย เราก็ดูรถที่วิ่งมาด้านหลังเนี่ย เขาวิ่งมาประมาณนี้เราแซงขึ้นได้ไหมเราก็ดูนะครับ ถ้าเราดูแล้วเขาแซงขึ้นมาปุ๊บอ่าเราก็จะจำได้ว่าเฮ้ยจังหวะที่รถวิ่งมาประมาณนี้นะ เราแซงไม่ได้ เราก็ต้องปล่อยเขาแซงขึ้นไปก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองฝึกดูนะครับ เมื่อเรามองกระจกมองหลังเอ้ยเมื่อเรามองกระจกมองข้าง จนเราชินแล้วว่าเราแซงได้ไหม รถจังหวะนี้เราออกเราแซงออกไปได้ไหมเมื่อเรารู้จังหวะแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการหมุนพวงมาลัยนะครับ การแซงด้วยความเร็วนะครับ เราจะไม่หมุนพวงมาลัยเยอะแยะเหมือนเราหักเลี้ยวมุมนะนะครับ เหมือนเราเลี้ยวตามซอยเลี้ยวเราไม่ได้หักเลี้ยวขนาดนั้นนะเราเลี้ยวเราเลี้ยวนิดเดียวนะครับหักพวงมาลัยนิดเดียวนะครับ ในการแซงนะนะครับ เวลาเราแซงเราก็หมุนไปนะครับ ให้รถเข้าไปอยู่ในเลนนะครับ เมื่อรถเข้าไปอยู่ในเลนแล้วก็คืนพวงมาลัยนะครับอ่าแล้วก็สิ่งสุดท้ายครับสำหรับเพื่อนๆนะครับในการแซงนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะนะครับ จะแซงขวาเปิดไฟเลี้ยวขวา จะแซงซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำจนชินเลยนะนะครับทำจนชินเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆชินแล้วนะครับ มันก็จะทำโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัวนะนะครับ เมื่อเพื่อนๆชินแล้วนะครับ ทีนี้ง่ายเลยนะครับ อะไรอะไรต่อมีอะไรก็เป็น automatic หมดเลยนะครับ จะ มองกระจกมองข้าง จะเปิดไฟเลี้ยว จะเติมคันเร่งนะครับ นะครับ มองไปด้านหน้าแล้วก็ดูจนเป็น step นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ เป็นแนวทางนะนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ลองดูถ้าเพื่อนๆงงตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ